สวัสดีครับ พบกับ ebairsoftthai นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมเป็นหูฟัง Compact 3 นะครับ Pelter นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นงานของ Skytech นะครับผมตัวนี้นะครับรังถ่านนะครับจะเป็น 3A นะครับ มีฝาปิดซีลกันน้ำนะครับผมส่วนตัวของไมค์นะครับ นะฮะจะมี marking talk นะครับผมสามารถย้ายฝั่งได้นะครับซ้ายขวานะครับผม นะฮะตัวนี้จะเป็นลำโพง ด้านหน้าของไมค์นะครับ อันนี้ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม นะฮะ แจ็คนะครับ สามารถย้ายฝั่งนะครับจากตรงนี้นะครับย้ายมาตรงนี้ได้นะครับผมซ้ายขวานะครับขาก็เป็นขาแบบ COM2 COM3 ทั่วไปนะครับ ส่วน ข้อพิเศษก็คือว่า ตรงที่เป็นหูฟังนะครับนี่ฮะ จะเป็นเจลนะครับผมนี่ฮะ คือทำให้นุ่มกระชับนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นุ่มๆนะครับผม ใช้งานได้ดีมากนะครับ ส่วน ในกล่องนะครับก็จะมี นะครับตัว D-Link ตัวนี้นะครับเป็นที่เกี่ยวนะครับผม แล้วก็มีขาสำรองให้นะครับ แล้วก็มีถุงผ้านะครับผม แล้วก็มี manual นะครับ manual นะครับผม ยังไงก็ แนะนำนะครับ Compact 3 นะครับของ Tac-Sky นะครับผม ยังไงก็เป็น choice อีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้ลูกค้าได้ใช้กันนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ